สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเราก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมนะครับ เข้าป่าหาเห็ดครับเช้าๆเข้าป่าใหญ่เลยเนาะครับเนาะมาครับมาเก็บเห็ดไข่ครับพอแล้วครับ นี่ครับเห็ดไข่เขียว โอ้ ครับดอกแรกแห้งมันครับ เห็ดไข่เขียวบานครับอีกหนึ่งดอกโอ้ นี่ครับ ดอกงามๆเลย เห็ดเผิ่งขจรครับ นี่ เห็ดเผิ่งขจรเห็ดเผิ่งเขาเนาะครับเนาะ เผิ่งนกเขาครับดอกงามๆนะครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วพ่อเห็ดละโงกขาว พี่น้องดีปากดีปากด้วยครับเด้อ มาแล้วครับ เห็ดละโงกขาวครับดอกแรกของปีที่ได้เก็บครับ พี่น้อง โอ้ยสวยๆเลยครับ เผิ่งดังแหครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งดังแห ปีไข่จุบจุ่มเห็ดไข่อีกดอกนึงครับ เห็ดเผิ่งดังแหดอกน้อยดอกนึงครับ ครับ เผิ่งแดงครับ เผิ่งเหลืองครับ เผิ่งแดงหรือเผิ่งเหลืองเอื้อนได้สองชื่อครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดเผิ่งดังแหครับ ไข่เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง โอ้ my god สวยสดงดงามมากครับ เห็ดเผิ่งดังแหสองดอกครับ เผิ่งดังแห เผิ่งดังแหอีกครับ ปีนทองไว้อยู่ไกลเคลียร์บ่หรือจังได ครับพี่น้อง เผิ่งดังแหอีกดอกหนึ่งครับปีนทองไว้อยู่ จักมีหยังดอก กับเห็ด เห็ดบดครับเห็ดบดนี่เห็ดบดดิน สวยๆแล้วครับเห็ดเผิ่งดังแหอีกดอกหนึ่งครับนี่ครับดอกน้อยๆ โอ้ยสุดยอดเลยครับ เห็ดเผิ่งเหลืองดอกหนึ่งครับพี่น้อง เก็บไปแน่แล้วเนาะครับพอใครได้ทายนี่ครับได้ ใกล้สิออกแล้วนะครับ เห็ดหายากแห้งครับพี่น้องมันนี่ เห็ดแดงครับเห็ดกอแดงนี่ครับ เห็ดขาวดินครับ ครับดอกหนึ่ง กาก่อนครับผมครับดอกหนึ่ง เป็ดไข่พอทัดเศร้าอยู่ด้วยพี่น้อง เสียงยังแหบอยู่ นี่ครับ กาครับ ครับออกเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สายแล้ว สี่โมงกว่าแล้วเนาะครับ เขาป้าก็หาเห็ดยากยากยากพี่น้องมื้อนี้ กับพ่อได้แกงอยู่ครับนี่ แกงหนึ่งอยู่ครับ ย่างหาเห็ดแต่แต่หกโมงเช้าฮอดสี่โมง บ่ทันได้เห็นหยังอยู่เนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เมื่อแล้วครับพี่น้อง ออกจากป่าแล้วนะครับ เออมื้อนี้มาป่าโปกเพกครับเนาะ วัดป่าโพธิ์ศรีสุวรรณ ออกมาวัดป่าโปกเพกครับ ป่าแถวบ้านเนาะครับเนาะ ไปครับ กลับบ้านกันเนาะครับเนาะ สายแล้ว